เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรม Booyah Go นะครับทุกคน GM ได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกิจกรรม Booyah Go ก็คือเจ้ากิจกรรมทอยลูกเต๋าสามเหลี่ยมนั่นนะครับทุกคนสำหรับใครที่บั๊กทอยไม่ได้นะครับตอนนี้ GM ได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับและผมก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับทุกคนสำหรับคนที่ทอยลูกเต๋าไม่ได้นะครับทุกคนผมเป็นส่วนหนึ่งในนั้นถ้าไม่เชื่อก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับที่ผมรีวิวกิจกรรมไว้และผมทอยลูกเต๋าไม่ได้นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ GM ได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะเมื่อวานวันที่สิบหกผมทอยยังไม่ได้เลยและวันนี้วันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกิจกรรม Booyah Go กันนะครับทุกคน ทุกคนดูโทเค็นเนี่ยผมกดผมกดแบบทอยรัวๆแบบอย่างโคตรสะใจอ่ะตอนนั้นผมมีอยู่ประมาณหกสิบกว่าโทเค็นอ่ะผมกดรัวๆอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมทอยได้แล้วนะครับทุกคนเออก็อย่าเพิ่งแบบน้อยใจแบบไปกดลบกงลบเกมอะไรอย่างนี้นะผมเห็นแบบ <laughs> กิจกรรมมันบั๊กไงผมก็เข้าใจแหละว่ามันไม่สนุกอะเนาะเพราะว่าเราทำไม่ได้แต่บางคนก็ทำได้อะสำหรับใครที่ทำไม่ได้ก็เข้าไปทำได้แล้วนะครับทุกคนสำหรับเจ้ากิจกรรม Booyah Go นะครับทุกคนมันไม่ควรพลาดหรอกสำหรับกิจกรรมแบบเนี้ยเพราะว่าของฟรีมันแจกเยอะมากนะครับทุกคนใครจะมาแบบนั่ง login แบบอะไรวะออกจากเกมเข้าเกมใหม่แล้วก็มาทอยทีละครั้งอ่ะมันโคตรเสียเวลาเนาะผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันแหละครับที่คนแบบ หัวร้อนอะเนาะกับกิจกรรมแบบเนี้ยแบบบาง ไอ ดี ของเขาไม่เป็นอ่ะแต่ของเรามันเป็นอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนสำหรับใครที่ทอยได้หรือทอยไม่ได้ก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับบอกผมหน่อยว่ามันเป็นแค่ผมคนเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ไปกดรายงานหรือว่าไปกดแบบบอก GM บอกทีมงานอะไรนะผมไม่ได้ไปทำอะไรทั้งสิ้นนะ น่าจะเป็นเพราะว่า GM เขาแบบอันเนี้ยอะไรอะแบบแก้ไขนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเจ้ากิจกรรม Booyah Go นะครับทุกคนใครทำได้ทำไม่ได้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับตรงนี้ก็สามารถแลกของรางวัลได้แล้วนะครับทุกคนก็แลกได้เลย มันรู้สึกเสียเวลาแล้วเนาะ <laughs> แบบว่าเราแบบเสียเวลาในการแบบแลกของอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ